เก่งของคุณคือแบบไหน
ผมอาจจะไม่ได้เก่งในด้านไหนเลย
ดิฉันก็คิดว่าตัวเองไม่ได้เก่งค่ะ
ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งค่ะ เพราะว่าคนเราก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ของผมเหรอครับ ผมว่าผมถนัดในด้านศิลปะ
คิดว่าตัวเองถนัดในด้านการงานอาชีพ
ด้านกีฬา
ถ้าในด้านศิลปะมันช่วยให้ผมเสริมสร้างสมาธิแล้วก็จินตนาการในเรื่องต่างๆครับ
ชอบงานประดิษฐ์และสามารถสร้างรายได้พิเศษได้
ได้ออกกำลังกายและสร้างกล้ามเนื้อค่ะ
ถ้าถามว่าเคยท้อบ้างไหมเหรอครับ เคยครับ เพราะว่าคนเราก็จะมีช่วงที่เราหมดไฟกับการทำอะไรต่างๆ
เคยค่ะ เพราะว่าบางวันก็ท้อก็เหนื่อย
เคยค่ะ เพราะว่าเคยโดนโค้ชด่าอยู่เป็นประจำ แต่ก็เก็บคำด่าของโค้ชมาเป็นแรงผลักดันและพัฒนาตัวเองค่ะ
ผมมีความตั้งใจในด้านนี้มากเลยครับ เพราะมันเป็นความชอบส่วนตัวของผมด้วย
คิดว่าตั้งใจมากค่ะ เพราะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็จะอยู่ที่นั่น
ตั้งใจค่ะ เพราะว่าฝึกซ้อมอยู่เป็นประจำ
ทำได้ครับ
ทำได้ค่ะ
ทำได้ค่ะ
ความเชื่อมั่น ความตั้งใจ และความพยายาม จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ
ความรู้ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียน แต่ความรู้คือความชอบ ความถนัด และการทำในสิ่งที่ตัวเองรัก อัจฉริยะสร้างได้ด้วยตัวคุณ
อัจฉริยะสร้างได้ด้วยตัวคุณ